สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง KASALONG GROUP เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาแนะนำซิมมาใหม่ค่ะ เป็นซิมของ TOT ชื่อว่า Startup SIM TOT จะมีแพ็กเกจหลักก็คือ อินเทอร์เน็ต สี่ เมก และ สิบ เมก ไม่อั้นไม่ลดสปีด ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียว อัตราค่าบริการนะคะสำหรับ สี่ เมก ไม่อั้นไม่ลดสปีดเนาะ จะเป็นอัตราค่าบริการเติมเงินเดือนละ เจ็ดสิบ บาท ระยะการใช้งาน สามสิบ วัน ใช้งานต่อเนื่องที่ระดับความเร็วสูงสุด สี่ เมก ไม่จำกัดปริมาณ และอีกหนึ่งโปรโมชั่นก็คือ สิบ เมก ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ อัตราค่าบริการจะเติมเงินเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ระยะเวลาการใช้งาน สามสิบ วัน ใช้งานต่อเนื่องที่ระดับความเร็วสูงสุด สิบ เมก ไม่จำกัดปริมาณค่ะ ซิมตัวนี้เนาะ สามารถเปิดเบอร์ใหม่ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะคะ สามารถต่อโปรได้สูงสุด หนึ่ง ปีค่ะ เป็นซิมแบบเติมเงินเนาะ ใครสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ